ใจเย็นใจเย็น วันนี้จะพาสุพรรษาไปไหนครับผม
พาเดินเล่นครับจะพาไปดักรอพี่ฟิล์มครับ
ตอนนี้นะผม
สวัสดีจ้าก่อนเสียง
คุณพ่อนะครับ ก็มา ถึงสุพรรษานี่ เหงามาตั้งแต่ตอนพี่ฟิล์มไปเลยนะครับผม ไม่คุยไม่เล่นกับใครเลยครับ
ไม่เล่นกับใคร
พี่ปาล์มเล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วยครับผมหันหลังหนีเลยครับ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ได้ยินเสียงครับ
ใช่ครับ
ถ้ารถใกล้จะมาถึงเนี่ยช้างเขาได้ยินเสียงมาแต่ไกลเขาก็จะเสียงรถโอ้ยหนี
เดี๋ยวผมขอช่วยจับพี่ปาล์มก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอคุณพ่อมาเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้คุณพ่อมาแล้วครับผม
นี่มึงถ่ายเอาตรง ถ่ายเอาช้าง
โอ้โอ้โอ้ตอนนี้ ตอนนี้พี่ปาล์มเอาไม่อยู่แล้วครับ เจอคุณพ่อมาครับผม โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ เหนื่อยแทนครับผม เอ้ย
เออแพนด้ามานี่ ด้ามานี่
โอ้ยสุภาษาใจเย็น
สาสาสาอย่า
ใจเย็นใจเย็น คิดถึงพี่ฟิล์มหลายวันครับผม
พี่ฟิล์มทางนี้พี่ฟิล์มทางนี้
โอ้เจอกันแล้ว เมื่อกี้เอาไม่อยู่เลยครับผม วิ่งตามกันไม่ทันครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเรื่องอะไรครับผม
เหนื่อยใจเหนื่อยกายค่ะ
แพนด้าแพนด้า
โอ้ เอาไม่อยู่เลยครับสุพรรษานี่
โอ้โหคิดถึงเลย
โอ้หอบครับผม
โอ้โห ดูเดือดเป็นหน้า
ไหนพ่อล่ะ
พ่อขับรถสิบล้อมาตามหลัง เออ
หอบ
เมื่อยมากเลยไกลมาก
โอ้ยสุพรรษาคิดถึงกันใหญ่เลยครับผม คุณพ่อขับสิบล้อมาตามหลังนะครับเพราะว่าเอาสิบล้อไปทำเครื่องเสียงอยู่นะครับผม
ขับรถคุณตามา
ทำยังไม่เสร็จนะครับเอารถคุณตามานะครับ
ฟิล์มไหมน่ะ
คิดถึงพี่ฟิล์มนะครับผมสุพรรษานี่อยู่บ้านนะครับตั้งแต่พี่ฟิล์มไปนี่ไม่เล่นกับใครเลยครับผมเหงาเลยครับหญ้าก็ไม่ค่อยกินนะครับ โอ้ เล่นด้วยก็ไม่เล่นครับผม วันนี้มาเจอพี่ฟิล์มร่าเริงขึ้นเลยครับ
ดีใจเลยใช่ไหม
เนี่ยไปไหนนั่น ฟิล์มไปแล้วเด้อพี่ฟิล์มไปแล้ว
ไกลมากไกลมาก นึกว่าใกล้ๆเวลาไปจริงๆโอ้ไกลมากเลย จนเมื่อยหมด
เอาไม่อยู่เลยนะครับผม
แพนด้า ไหนมาหาพี่ฟิล์มเร็ว นี่พี่ฟิล์มไปเจอหมาอยู่พี่ฟิล์มไม่เอามาแล้ว
ทำไมไม่เอามา
ตาอาบน้ำให้แล้ววิ่งหนี
อืมต้องมานี่เลย เลยอ่อนอ่อนอ่อน
เลยไม่ได้มา
หมาพันนะ
อ่อนอ่อนยังไง
อ่อนๆเลย
ให้อ่อนยังไงเออ
อ่อนๆหมาเขามาปล่อย
อ้อนกลางถนนเลยครับผมโอ้โห
เออ
ดูนอนอ้อนกันครับ
อ่อน
อ่อนแล้ว
ไม่เล่นกับใครเลยนี่อยู่บ้านเนาะเล่นด้วยก็ไม่เล่นเนาะ หันตูดให้เลย
เออพอพี่ฟิล์มมามาเล่นกับพี่ปาล์มแล้วครับผม ตอนแรกพี่ปาล์มเล่นด้วยไม่ยอมเล่นเลยครับผม
อ่ะคุยกันทักทายกันไปก่อนนะไม่เอารถไปเก็บก่อน
แพนด้า
โอ้ล่ะ
<laughs> เอาโดดเอ้ย
เดี๋ยวสากินไปกินยา
เอ้ยสา
พี่ไปแล้วพี่
สาเอ้ยยาสาเด้อ
เออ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 มาเด้อ
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตาก็ลาเลยเลย
ได้เจอกันแล้ว ลาเริงแล้วทำหน้าทำหน้าทำตาลาเริงแล้วไปดักรถคุณแม่ไปอีกแล้ว
รักแม่อีก
ดักมาอีกแล้ว ดักคุณแม่ไปอีกแล้วครับผม <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีความสุขใหญ่เลยครับผม
โอ้ไม่ได้ไป จากไว้
ดักอีกแล้ว
เอ๊ะสามนี่มานี่
<laughs> ดักไปอีกดักไปอีกเอาเอา
มา
เอา พี่ฟิล์มก็อยู่นี่ไง สุพรรษานี่เนาะโอ้
ตัวคุณแม่เอาไปกินหนีครับ
กลัวคุณแม่เอาพี่ฟิล์มหนีไปอีกครับผม
นี่มานี่มานี่
สุพรรษากวนครับผม ไม่ให้ไปก่อนครับผม ดูเดินตัดหน้าตัดหลังครับ อะไรครับผม ช้างเดินมานี่ ไม่ต้องหลบช้างนะครับผมช้างนะครับต้องหลบ โอ้ ล่าเริงเลยครับผม ได้มาเจอพี่ฟิล์มล่าเริงเลยครับ เล่นห่วงยางเลยครับ เออ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออมีความสุขใหญ่เลย เอาอีกแล้วเอา เอาเตะไปเตะไป เอา เอ้ย เอาใหญ่เลยครับผมโอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ห่วงยางมีตั้งสองสามอันนะครับโอ้ โอ้โอ้
เอาไปเตะดีกว่าไหน
โอ้สา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ มีของเล่นอีกแล้วครับ ได้ของเล่นอีกแล้ว
แตกต่างจากสุพรรษาวันที่ว่าพี่ฟิล์มพาคุณตาไปเลยนะครับ จากวันแรกนะครับ
วันแรกนี่แบบเหงาหงอยเลยครับผม
ไม่เล่นด้วยเลยครับตอนนี้ก็เริ่มไม่เล่นด้วยครับ เออ
เออดูตอนนี้สิครับผม หน้าตานี่ล่าเริงโอ้ยสาเอ้ย <laughs> เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงรถคุณพ่อมาแล้วนะครับผม รถคุณตานะครับแต่ว่าคุณพ่อขี่นะครับ เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย เอาเอาเอ้ย เอาเอา เอ้ย
เออเล่นค่อยๆ
โอ้โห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 โอ้นั่ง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  อยากนั่งอีก โอ้โอ้ดูขาครับผมดูขาครับดูขาสังเกตขาครับผมเอ้ยเอ้ย เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆสา โอ้โอ้โอ้ โอ้เตะไปเตะมาครับ เอ้ยโดนฟิล์มมีท่ออะไรตรงนั้น
มามาดึงมาแล้ว
โอ้โหมาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหมาแล้ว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  โอ้สุพรรษานี่เนาะ
เอามาไป ไปเอาเด้อ
ตะเลิดแล้ว <laughs> เฮ้ยโกพี่ปามแย่งโกพี่ปามแย่ง โกพี่ปามแย่งห่วงยางอีกครับ <laughs> เฮ้ยโยนใส่เลย เออเออโมโหใส่พี่ปามแล้ว เอาของหนูทำไมเออเออเอาแล้วเอาแล้ว
ระหว่างห่วงยางกับพี่ฟิล์มใครจะห่วงอะไรมาก
ฟิล์มฟิล์ม ฟิล์มลองแกล้งแกล้งเจ็บแล้วก็ให้พี่ปาล์มเอาห่วงยางไป ว่าฟิล์มลองแกล้งเจ็บอ่ะแล้วก็ให้พี่ปาล์มเอาห่วงยางไป มาดูนะครับผมว่าสุพรรษาจะห่วงอะไรมากกว่ากันนะครับ โอ้ย เฮ้ยเอ้าโอ้ยโอ้ยสรุป ห่วงพี่ฟิล์มมากกว่านะครับผม
ห่วงพี่ฟิล์มมากกว่า
พี่ปาล์มเอาห่วงยางไปแล้วครับ
ไม่สนใจเลยครับ
สนใจแต่พี่ฟิล์มเลยครับผมตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหมันจะโดนพี่ฟิล์มนะทำเบาๆเล่นเบาๆ
โอ้ ใจเย็นใจเย็น เออลองแล้ว
โอ้โหพี่ฟิล์มเจ็บ
ผมพี่ฟิล์มเจ็บนะครับผมสุพรรษานี่น่ารักมากครับผม จับขึ้นแล้วจับขึ้น
ดึงเร็วดึงดึงพี่ฟิล์มขึ้นเร็วดึงพี่ฟิล์มขึ้นเออดึงดึง
จับขึ้นจับขึ้นจับขึ้น
ดึงแขนพี่ฟิล์มขึ้นเร็ว โอ้นั่งด้วยจะนั่งด้วย
อ่ะ
จะนั่งกับพี่ฟิล์ม
เอาอ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว
โอ้นี่นั่งกับ
จะนั่งเป็นเพื่อนพี่ฟิล์มหรือเปล่า
ผมกลัวพี่ฟิล์มเจ็บครับ
<laughs> น่ารักมากครับผม
เออ ดึงพี่ฟิล์มขึ้นเร็วดึงพี่ฟิล์มขึ้นดึงเออดึงแขนดึงแขนเออดึงแขน
เออ จับแขนขึ้นจับแขนขึ้นเอา
เออดึงดึงดึง
เอาจับแขนขึ้น
เออยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
<laughs>
โอ้
เออ
พี่ฟิล์มนี่ไม่กล้าไม่กล้ายกไม่กล้าดึงเลยครับ
ร้องใหญ่เลยนะครับผม
เฮ้ยอาด้า
<laughs> จับหัวอีก
ด้า
โอ้โหเมื่อกี้วิ่งมานะครับผมเกือบวิ่งตามไม่ทันครับ
โอ้ดึงหัวดึงหัว
ห่วงใหญ่เลย อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะผม เราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
พี่กินอะไรมา?